ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ ห้าพันหกถึงห้าพันแปด สำหรับอัศวินผู้กล้าหาญเหล่านี้ พิษในร่างกายของพวกเขาคือกุญแจมือที่ขังพวกเขาไว้ชั่วชีวิต และไม่มีวันแตกหักได้ แต่สำหรับเย่เฉิน ใช้พลังงานทางจิตวิญญาณเพียงเล็กน้อยในการขจัดพิษในร่างกายของพวกเขาออกจนหมด ดังนั้น เมื่อตบไหล่พวกเขาทีละคนในตอนนี้ เย่เฉินได้ใช้พลังงานทางจิตวิญญาณเพื่อขจัดพิษออกจากร่างกายของพวกเขาทีละคน ในเวลานี้ ทั้งเจ็ดคนได้ยินเย่เฉินพูดว่าพิษในร่างกายของพวกเขาหายดีแล้ว พวกเขารู้สึกประหลาดใจในตอนแรก จากนั้นพวกเขาก็หลับตา และรู้สึกถึงมันอย่างระมัดระวัง นั่นเอง พลังที่ร่วมตัวกันในตันสระเอถียนก่อนหน้านี้ หายไปแล้ว พิษในร่างกายไม่ใช่สารพิษธรรมดา แต่เป็นพลังงานที่ร่างกายไม่สามารถควบคุมได้ พลังงานนี้เป็นเหมือนระเบิดเวลาในร่างกาย นับถอยหลังเป็นวัฏจักรเจ็ดวัน เมื่อครบเจ็ดวัน พลังงานนี้จะทำลายเส้นลมปราณ และอวัยวะภายในจนหมดสิ้น และสิ่งที่เรียกว่ายาแก้พิษนั้นไม่สามารถกำจัดพิษได้ แค่ทานเพียงครั้งเดียวก็สามารถรีเซ็ตเวลานับถอยหลังของเจ็ดวันได้ เป็นเพราะเหตุนี้ที่พวกเขาสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนในขณะนี้ว่าสารพิษในร่างกายของพวกเขาได้หายไปอย่างสมบูรณ์ ทำให้หลายคนดูตกใจไปชั่วขณะ พวกเขาคิดไม่ออกจริงๆว่าพิษที่พวกเขารู้สึกได้หายไปตอนไหน ความคิดของคนคนนั้นเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เขาจำได้ว่าเย่เฉินตบไหล่ตัวเองเมื่อกี้นี้ ดังนั้นเขาจึงถามโดยไม่รู้ตัวว่า เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมที่คุณตบเราเมื่อกี้ และคุณช่วยเรา ที่จะดูแลไหล่ของเรา พิษหายแล้ว หรือยัง เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย ชายคนนั้นถามด้วยความประหลาดใจ พิษชนิดนี้ไม่มีทางรักษาได้ คุณ คุณทำได้อย่างไร เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม เหตุผลที่ไม่มีวิธีรักษาก็คือพิษที่หลงเหลืออยู่ในร่างกายของคุณไม่ใช่พิษที่แท้จริง แต่เป็นพลังงานที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ เนื่องจากคุณไม่สามารถควบคุมมันได้ คุณจึงต้องถูกควบคุมโดยมัน การแสดงออกของคนทั้งเจ็ดนั้นทั้งประหลาดใจ และมีความสุข และในขณะเดียวกันพวกเขาก็รู้สึกเกรงกลัวเย่เฉินมากขึ้น แม้ว่าคำพูดของเย่เฉินจะมีน้อย แต่พวกเขาก็เปิดเผยความสัมพันธ์แบบลำดับชั้น ความแข็งแกร่งของเซียวฉีการ์ดเหล่านี้อ่อนแอกว่าพลังงานในร่างกายที่ควบคุมพวกเขา และพลังงานนี้อ่อนแอกว่าความแข็งแกร่งของเย่เฉิน ดังนั้นสำหรับพวกเขาแล้ว เย่เฉินจึงเป็นเพดานที่ทรงพลังที่สุดในการรับรู้ทั้งหมดของพวกเขาในขั้นตอนนี้ ผู้นำลุกขึ้นจากเก้าอี้ ถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วเดินไป รอบๆเก้าอี้ คุกเข่าข้างหนึ่งลงต่อหน้าเย่เฉิน และกล่าวด้วยความเคารพ ขอบคุณท่าน ท่านที่ช่วยชีวิตข้า อีกหกคนลุกขึ้นทันที ถอยกลับและคุกเข่าลงโดยไม่คิด และพูดพร้อมกันว่า ขอบคุณครับท่านที่ช่วยชีวิตเรา เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย และพูดกับหลายคน ลุกขึ้น นั่งลง และพูดคุยเกี่ยวกับความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับองค์กร และดูว่าคุณสามารถให้เบาะแสที่มีค่าได้ หรือไม่ ชายคนนั้นพยักหน้าทันที และพูดว่า ไม่ต้องกังวล ฉันจะรู้ทุกอย่าง และพูดทุกอย่าง เย่เฉินมองไปที่หลี่ย่าหลิน และพูดว่า ผู้ตรวจการหลี่ คุณมีคำถามอะไรไหม หลี่ย่าหลินโพล่งออกมาโดยไม่ต้องคิด ฉันมีคำถามมากมาย เย่เฉินพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นคุณถาม ตกลง หลี่ย่าหลินหยิบกระดาษจดของเขาขึ้นมาทันที ในระหว่างที่เย่เฉินสนทนากับหลายๆคนในตอนนี้ เขาได้ระบุคำถามที่เขาต้องการทราบไว้แล้ว คำถามสองสามข้อแรกถูกถามโดยเย่เฉิน เมื่อเขาอยู่ในนอร์ดิกและเบอร์เกน เช่น อัตลักษณ์ ภูมิปัญญา ที่ตั้งของผู้อยู่อาศัย และข้อมูลเฉพาะบางอย่างเกี่ยวกับผู้อยู่อาศัย คนทั้งเจ็ดนี้พูดทุกสิ่งที่พวกเขารู้ในคราวเดียวอย่างเป็นธรรมชาติ หลี่ย่าหลินฟังอย่างตั้งใจ และหลังจากที่พวกเขาแนะนำสถานการณ์พื้นฐานเสร็จแล้ว เขาก็ถามว่า โครงสร้างองค์กรในไซปรัสเป็นอย่างไร ท่านอัศวิน ผู้นำอธิบายว่า มีกองทหารมาเซียว สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นาย แบ่งออกเป็นสามธง ซ้าย กลาง และขวา แต่ละธงมี เก้าสิบ คน และสามกองพันในแต่ละธง รวม สามสิบ คนในแต่ละกองพันแต่ละกองพันแบ่งออกเป็นสามทีม แต่ละกองมี สิบ คน และมีผู้บัญชาการ ด้านล่างคือผู้บัญชาการธงของสามธง ผู้บังคับกองพันของเก้ากองพัน และแม่ทัพของ ยี่สิบเจ็ด ทีม ผู้บังคับกองพันแห่งกองพันแรกของจงฉี ขณะที่เขาพูด เขายังคงแนะนำ นอกจากนี้ยังมีทูตทั้งสองคน และองครักษ์ส่วนตัวห้าคนถัดจากทูตทั้งสองคน แต่พวกเขาเป็นสมาชิกของระบบอื่น และสถานะของพวกเขาสูงกว่าของเรามาก หลี่ย่าหลินถามเขาว่า เจียตูชิ ตำแหน่งทางการของเขาเป็นประเภทใด ชายคนนั้นตอบว่า เจียตูชิเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของกองทหารรักษาการทั้งหมด มีหน้าที่รับผิดชอบพลังชีวิต และความตายของทุกคนในกองทหารรักษาการทั้งหมด หลี่ย่าหลินขมวดคิ้ว และถาม เจียตูชิ ผู้บัญชาการ เซียวฉีเว่ย ตำแหน่งหน้าที่ของคุณเหล่านี้ดูเก่ามาก มีที่มาอย่างไร ชายคนนั้นอธิบายว่า ทั้งหมดมาจากระบบการทหารของราชวงศ์หมิง หลี่ยาหลินโพล่งออกมา องค์กรนี้ของคุณน่าจะอยู่ตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงจนถึงทุกวันนี้ ผู้มีมนุษยธรรมกล่าวว่า เพื่อบอกความจริงแก่คุณ ประวัติของคนไตที่ถูกควบคุม และกดขี่เพียงลำพังมีประวัติที่สืบย้อนหลังได้อย่างน้อยสามร้อยปี ดังนั้นเวลาที่องค์กรก่อตั้งขึ้นอาจอยู่ในราชวงศ์หมิงจริงๆแต่ฉันแค่คาดเดาเท่านั้นฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับสถานการณ์มากเกินไป หลี่ยาหลินอดไม่ได้ที่จะหายใจ จากนั้นเขาก็รวบรวมสติและถามอีกครั้ง แล้วคุณมีข้อมูลประจำตัวของเจียตูชินี้หรือไม่ ไม่ครับ ชายคนนั้นส่ายหัวและพูดว่าโครงสร้างภายในของกองทหารรักษาการนั้นเข้มงวดมาก แม้ว่าเราผู้พิทักษ์อัศวินจะมีสถานะสูงกว่าทหารที่ตายไปแล้ว แต่เราก็ยังคงเป็นเป้าหมายของการเป็นทาสขององค์กร เราปฏิบัติตามคำสั่งทุกๆ ฉันไม่รู้ตัวตนเฉพาะของเจียตูชิ หลี่ยาหลินเมมริมฝีปาก และถามอีกครั้ง หากเราแบ่งตามกำลัง กลุ่มใดที่มีอำนาจมากที่สุดในบรรดาเจียตูชิ องครักษ์ส่วนตัวของเจียตูชิ องครักษ์ทหารม้าเซียว และทหารที่เสียชีวิต ชายคนนั้นครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า เราไม่เคยเห็นจี้ตู้สือ และองครักษ์ส่วนตัวของเขาโจมตี แต่โดยทั่วไปแล้วกำลังของเราแข็งแกร่งกว่าทหารที่เสียชีวิตเพราะเราโดดเด่นกว่าทหารที่ตาย หลี่ยาหลินถามเขาว่า คุณเซียวฉีเว่ยทำภารกิจบ่อยไหม ชายคนนั้นตอบว่า ทหารม้าเซียวทำหน้าที่เฉพาะในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น ขณะที่เขาพูดนั้น เขาแนะนำเพิ่มเติมว่าภารกิจปกติมักจะดำเนินการโดยคนตาย เราจะเลือกคนตายเพื่อทำภารกิจล่วงหน้า แล้วทำให้พวกเขาหมดสติก่อนที่จะออกเดินทาง จากนั้นจึงส่งมอบให้กับบุรุษไปรษณีย์เพื่อส่งพวกเขาไปยังสถานที่ที่จะปฏิบัติภารกิจ แต่เวลาเตรียมการแบบนี้ค่อนข้างนาน และไม่มีเวลาสำหรับเหตุฉุกเฉิน ดังนั้นเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน เสี่ยวฉีเว่ยจะต้องรับผิดชอบ หลี่ยาหลินถามอีกครั้ง ถ้าอย่างนั้นโปรดอธิบายรายละเอียดทั้งหมดของภารกิจที่คุณได้รับในครั้งนี้ให้ฉันฟัง ชายคนนั้นครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างตรงไปตรงมา เราเพิ่งได้รับภารกิจชั่วคราวก่อนออกเดินทางไม่กี่ชั่วโมง ทูตเจียตู้มอบรูปภาพชาวนอร์ดิกแปดคนให้กับทูตบัญชาการ ตามลักษณะทางกายภาพของเจ็ดคน เราได้รับเลือก และหลังจากแต่งหน้าที่เหมืองทองแดง เขาก็นำทีมขึ้นเครื่องบินไปเบอร์เกน หลี่ยาหลินรู้สึกยุ่งยากเล็กน้อย เขาพูดกับเย่เฉิน อาจารย์เย่ โครงสร้างขององค์กรนี้เข้มงวด และการแยกข้อมูลระหว่างแต่ละชั้นก็ดีมาก แม้แต่เซียวฉีเว่ย ข้อมูลภายในทั้งหมดที่เขารู้ก็จำกัดเฉพาะสถานีของพวกเขา และบางส่วนของสถานี ธุรกิจที่หลอกลวง และแทบจะไม่มีอะไรอื่นเลย ถ้าคุณมองแบบนี้ ถ้าคุณต้องการทราบข้อมูลที่ลึกกว่านี้ คุณต้องไปหาเจียตูชิ เย่เฉินพยักหน้า และพูดอีกครั้ง เจียตูชิอาจไม่รู้ข้อมูลที่มีค่ามากนัก จู่ๆหลี่ยาหลินก็จำอะไรบางอย่างได้ และรีบถามเย่เฉิน อาจารย์เย่ คุณเพิ่งบอกว่าพิษในร่างกายของพวกเขาต้องได้รับเป็นประจำเพื่อชะลอการโจมตีใช่ไหม เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย ถูกต้อง หลี่ยาหลินถามบูซีฉีอีกครั้ง บูซีฉี คุณเป็นคนไตที่อาศัยอยู่ใกล้กับศรีลังกาก็ต้องกินยาเป็นประจำเช่นกันใช่ไหม วูซีฉีพยักหน้าตามความเป็นจริง และพูดว่า ใช่ครับ นักสืบหลี่ หลี่ยาหลินมองไปที่อัศวินองครักษ์และถามเขาว่า คุณได้รับยาที่คุณใช้ทุกสัปดาห์ได้อย่างไร เมืองทองแดงมีสำรองจำนวนมาก หรือจะมีใครมาส่งมันเป็นระยะระยะ ชายคนนั้นพูดอย่างรีบร้อนว่า ยาถูกจัดส่งเป็นประจำ และทั้งหมดถูกขนส่งโดยเรือบรรทุกสินค้าระหว่างเรากับตุรกี เสบียงจำนวนมากที่เราต้องการก็ถูกส่งเข้ามาทางเรือบรรทุกสินค้าเช่นกัน หลี่ยาหลินพยักหน้า และพึมพำ นั่นคือหากมีวิธีที่จะตัดการจัดหายาแก้พิษ ทหารที่ตายทั้งหมด และอัศวินผู้พิทักษ์ทั้งหมดในกองทหารทั้งหมดจะไม่รอดเจ็ดวันใช่ไหม หลังของชายคนนั้นรู้สึกเย็น และเขาพูดโดยไม่รู้ตัวว่า ตามทฤษฎีแล้ว ก็เป็นเช่นนั้น แต่คุณไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ หลี่ยาหลินมองไปที่เขา และพูดเบาๆว่าฉันเพิ่งเสนอความเป็นไปได้นี้ หลังจากพูดจบ เขามองไปที่เย่เฉิน และพูดอย่างจริงจัง อาจารย์เย่ ถ้าคุณต้องการกำจัดสถานีนี้ มันเป็นวิธีที่ดีอย่างแน่นอนที่จะตัดการจัดหายาแก้พิษ และเมื่อการตัดยาแก้พิษสำเร็จ ออกไปแล้วสามารถเข้าสู่สภาวะโอบล้อมจุดเพื่อต่อสู้ช่วยเหลือได้ เปรียบเหมือนสไนเปอร์ในสนามรบที่ไม่ฆ่าผู้บาดเจ็บ แต่ใช้ผู้บาดเจ็บเพื่อดึงดูดหน่วยกู้ภัยจากอีกด้านหนึ่ง แล้วฆ่าทุกคนที่มา เพื่อช่วยทีละคน เมื่อวันโพจุนได้ยินเช่นนี้ เขาก็อดไม่ได้ที่จะพูดอย่างตื่นเต้น รอความช่วยเหลือ วิธีการของนักสืบลีนั้นยอดเยี่ยมมาก ท้ายที่สุด เขารีบพูดกับเย่เฉิน คุณเย่ ถ้าคุณใช้วิธีของนักสืบลี ในขณะที่ล้อมรอบจุดต่างๆเพื่อต่อสู้เพื่อขอความช่วยเหลือ ในขณะที่รอเส้นตายเจ็ดวัน หลังจากเจ็ดวันนั้น สถานีอาจหายไปโดยตัวเอง วูซีฉีพูดด้วยความกลัว คุณเย่ คิดสองครั้ง เมื่อคุณทำเช่นนี้ คนตายหลายพันคน และครอบครัวของพวกเขาอาจตายโดยไม่มีที่ฝังพวกเขา ใช่ ทหารม้าเซียวรักษาการยังกล่าวด้วยความตื่นตระหนกทหารม้าเซียวและทหารม้าที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ถูกบังคับให้ทำงานให้กับองค์กรหากยาแก้พิษของพวกเขาถูกตัดขาดพวกเขาทั้งหมดจะตายเอาตัวไม่รอดมันโหดร้ายเกินไปสำหรับพวกเขาหลังจากพูดจบเขามองไปที่เย่เฉินและขอร้องท่านครับได้โปรดเห็นว่าพวกเราทุกคนถูกบังคับให้ไม่ทำอะไรเลยให้พวกเราและญาติญาติและเพื่อนๆของเรามีทางรอดเย่เฉินไม่ได้พูดและหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็เปิดปากของเขาและพูดว่าแม้ว่าวิธีการทำลายยาแก้พิษจะมีประโยชน์แต่จริงๆแล้วมันไม่มีมนุษยธรรมเมื่อทำสำเร็จชีวิตนับพันจะหยุดอยู่เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินก็มองไปที่หวัวซีฉีและผู้คุมกันเซียวฉีเหล่านี้และถามอย่างจริงจังหากวันหนึ่งคุณพบว่าหลังจากที่คุณทานยาแก้พิษที่ได้รับจากองค์กรพิษในร่างกายของคุณไม่ได้ล่าช้าแต่จู่ๆก็หายเป็นปกติแล้วคุณจะตอบสนองอย่างไร ขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป